อดีตประธานาธิบดีบารักโอบามาออกมาพูดแรงครับ บอกว่าหลายองค์กรในอเมริกายอมลดจุดยืนของตัวเองเพื่อเอาใจรัฐบาลทรัมป์เพื่อรักษาผลประโยชน์ของตัวเองครับ ในช่วงที่รัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์กลับมามีอำนาจอีกครั้งหนึ่ง มีหลายบริษัท หลายมหาวิทยาลัย รวมถึงสถาบันกฎหมายที่เลือกจะทำข้อตกลง หรือยอมปรับนโยบายเพื่อให้เข้ากับแนวทางของรัฐบาล โดยเฉพาะในเรื่องนโยบายที่ส่งเสริมความหลากหลายทางเชื้อชาติและเพศ ที่รัฐบาลของทรัมป์มองว่าการให้สิทธิพิเศษกับบางกลุ่มมากจนเกินไป อย่างเช่นการให้โควต้ากับนักศึกษาผิวสี หรือการจ้างงานกลุ่ม LGBT เพิ่มขึ้น อาจทำให้คนในกลุ่มอื่นรู้สึกเสียเปรียบครับ และโอบามายังบอกอีกด้วยครับว่า เราไม่ควรที่จะยอมลดมาตรฐานของตัวเอง เพียงเพราะว่ากลัวที่จะโดนรัฐบาลตัดงบ หรือไม่ได้รับเงินสนับสนุนจากรัฐบาล เพราะว่าเมื่อองค์กรยอมมากเกินไป จะทำให้เสียความเป็นอิสระและความน่าเชื่อถือ คำพูดของโอบามาจุดกระแสใหญ่ในสังคมอเมริกาครับ เพราะมันสะท้อนให้เห็นถึงความขัดแย้ง ระหว่างอำนาจทางการเมืองกับอุดมการณ์ขององค์กร และสุดท้ายมันก็ทิ้งคำถามให้เราได้คิดครับว่า ระหว่างความถูกต้องกับผลประโยชน์ อะไรควรมาก่อนกันครับ